คิดถึงแมว
แบบถ้าเราไม่ออกไปวิ่งนี่เราจะอยู่แต่ในที่อย่างเงี้ย
ไม่คิดถึงแบบว่ามันจะอยู่ยังไง แบบว่ามัน
มีคนดูมันไหมเนี่ย
มีเพื่อนให้เพื่อนอยู่บ้าน
ให้เพื่อนอยู่บ้านเพื่อเลี้ยงแมว
บอกห้ามไปไหนนะ <laughs> คือมัน
คือเป็นแมวพี่แม็กเองป่ะหรือมันหลงมา
เป็นแมว
ไม่แมวแม็กแล้วแม็กจะออก
ที่อยู่ที่หอ
แม็กไม่ห่วงแมว
ตอนนี้ยังมีอยู่ปะ
ไม่เป็นแมวที่อยู่ที่หอแต่ว่าพอมันคลอดลูกมาเนี่ย จำได้ไหมที่แม็กบอกว่าไม่เช่าห้องมันอยู่แล้วมันคลอดครั้งแรกที่ดูนะมันทำแสบมากเลยไอ้น้ำแข็งอ่ะ มันคลอดลูกคอกแรกกลับมาจากเล่นดนตรีประมาณโมงหนึ่งอ่ะโมงเช้า1 โมงเช้าก็มาเปิด
7 โมง
แต่แม็กจำได้แค่ว่าคืนนั้นมันอยู่ในห้องหาไม่เจอ พออาบน้ำเสร็จเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วโอ้โห เต็มตู้เลยครับผมโอ้ลูกแมวไม่ได้ทิ้งเสื้อผ้าเยอะมากเลยแล้วก็เราก็ต้องเลี้ยงมันก่อนเพราะว่าแมวต้องกินนมแม่ก่อนไงเราไม่กล้าไปปล่อยไม่รู้จะไปไหนก็เลี้ยงไว้อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ต้องซื้อทรายคือทำงานแบบหาเงินให้แมวอ่ะ คือแบบตัวเองต้องยอมอดข้าวนะมีวันหนึ่งอ่ะแบบสงสารมันมากเลยแหละแบบ เราก็นอนแล้วตอนนั้นมีเงินอยู่ประมาณไม่ถึง100นอนประมาณตี 5มันก็หิวอ่ะมันก็ร้องอ่ะแล้วแบบฝนก็ตกอ่ะต้องแบบเดินตากฝนเพื่อไปซื้อปลากระป๋องให้แมว แบบโหน้ำแข็งน้ำแข็ง
เอาแล้วแม็กไมนี่แม็กไม่ห่วงแมวเลยเหรอ
ก็คือพอเนี่ยมันพอคลอดลูกเสร็จข้อแรกก็เลยเอาไปแบกเอา
อะไรของแก
ตด
ชัวร์
แม็ก
คือความจริงถ้าลุกไปปกติ
แม็ก
ไม่มีใครรู้
ไม่น้ำแข็งก็คือ ต้องบอกว่าน้ำแข็งไม่ได้อยู่กับแม็กแล้วเพราะว่า มันเป็นแมวหอแล้วมันเกิดที่นั่นแล้วแม็กกลับมาอยู่บ้าน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เอามาแต่ว่าคือลูกคอกแรกมี6ตัวแม็กก็ไปแจกเขาแบบใครอยากได้ก็แจกแต่เหลือตัวนึงไอ้โกฮังไว้
ชื่ออะไรนะ
โกฮังคราวนี้ก็เลี้ยงมาตัวเดียวเลี้ยงโกฮังกับน้ำแข็งมาคู่กัน แล้วภาพที่บาดใจที่สุดคือวันนั้น ตื่นเช้ามากำลังแบบมันเจอสูดอากาศนอกข้างหลังเลยโหน้ำแข็งกำลังมีปฏิสัมพันธ์โอ้น้ำแข็งอยู่เลย ไม่เอาแล้วแบบแล้วแบบท่ามันนะเรียกก็ไม่รู้สึก ไอ้ข้างหลังก็ใส่ยับ คือแบบไม่สนใจเราเลยแบบโหแล้วแบบแล้วมันก็จริงๆแล้วมันก็ ท้องอีกรอบหนึ่งอ่ะโหแล้วแบบ คือเป็นอย่างนี้2 รอบเช่าห้องให้แมวอยู่2 รอบอ่ะแล้วรอบละ 2-3 เดือนอ่ะ รอบสองคือไม่ไหวไม่ต้องไปอยู่กับเพื่อนไม่ต้องเพราะเพื่อนอยู่ห้องตรงข้ามพอดีเพื่อนก็ให้แมวอยู่ ดึงสายอินเทอร์เน็ตจากห้องตัวเองเพื่อข้ามมันอยู่ห้องเพื่อนแล้วเปิดไปก็ไปให้อาหารทิ้งทรายขนทรายใส่ถังขยะขนทรายที่มันอืด
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้เลยเหรอ
มันอยู่ด้วยมันเหม็นไงแล้วมันลูกแมวมันเยอะโอ้โห
ขี้แมวเหม็นมาก
มันก็ต้องเก็บแล้วก็ทุกวันทุกวันก็เข้าไปห้องเพื่อให้อาหาร วันละ3 เวลาแล้วก็ต้องหาเงินเล่นดนตรีเพื่อหาเงินเลี้ยงแมว
บ้าไปแล้วอ่ะ
แล้วคิดดูทรายถุงละ200แล้วใช้ได้2 วัน
ฮะ
ถุงละ200
อยู่ได้แค่2 วัน
เออมันใช้ 2 วัน
ทำไมพี่ไม่ไปผสมกับทรายธรรมดา
ก็มันไม่รู้ก็ซื้อทรายโลตัสตลอดถุงละ180 2 วันเปลี่ยน2 วัน
ทรายปกติใช่ไหมทรายที่แบบ
ไม่เป็นทรายของ
แมวเลยอะ
ทรายของแมวถุงแค่เนี้ย
พี่อ่ะถ้านางจะบอกวิธีพี่กลับไปเงี้ย พี่เอาทรายธรรมดาทูก่อน
ตอนนี้มันอยู่บ้านแล้วมันเข้าห้องน้ำเนี่ยสิ่งที่ภูมิใจอ่ะแมวขี้นอกบ้านไปแล้วแบบดีใจมากเลยอ่ะ คือแมวมันอึนอกบ้านได้แล้วอ่ะคือแบบ คือต้องบอกก่อนว่าพอน้องแข็งคลอดลูกข้อที่สองเอาไปให้เขาได้แค่สามตัวมันเหลืออีก3 ตัวเขาเนี้ยก็เลย
ไม่แต่แมวพี่โคตรเยอะแมวน้ำโคตร3 ตัวเอง
ไม่ก็เลยรอเขาเรียกอะไรรอให้คนอื่นมารับอ่ะแต่ไม่มีใครเอาไปเลี้ยงสักที ก็เลยเหลืออีก2 ตัวเหลือโกฮังด้วยโกฮังคือไม่กล้าให้ใครอยู่แล้วเพราะว่าเลี้ยงมันตั้งแต่เด็กน้อยไง แล้วก็เลยมีอีก2 ตัวน้องไปอยู่บ้านแล้ววันหนึ่งอ่ะแม่บอกว่าไม่อยากให้ซื้อทรายแล้วมันเปลืองเพราะเราหาเงินมาก็ต้องมาลงที่ทรายเนี่ยจะหายแมวอีก ตกกับแมวเดือนหนึ่งก็ 4-5 พันอ่ะแล้วไม่ต้องหาเงินคือขอใครก็ไม่ได้แล้วแบบ พอปุ๊บเหลือ3 ตัวเนี่ย มีวันหนึ่งแม่เอากระบะทรายทิ้งเลยกลับมาบ้านเอาแม่กระบะทรายล่ะแล้วทำไงล่ะ ก็มันก็ครั้งแรกมันก็อืดเต็มบ้านอ่ะเพราะมันยังไปไม่เป็นไงแม่พอแม่บอกว่าแม่เอาไปทิ้งแล้วแม่ก็กลับบ้าน <laughs> แล้วก็กลับไปแล้วแม่ก็ต้องซื้อทิชชู่มากองคิดภาพออกเลยว่ามาบ้านเละแน่ๆ ไม่เห็นเนี่ย2 วันก็ไม่เห็นเลยวันหนึ่งเลยเดินตามไปดูมันอึหน้าบ้านคนอื่นรู้สึกภูมิใจมากเฮ้ยแมวอึนอกบ้านแบบรู้สึกโล่ง
แล้วมันไปหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยนะ
<laughs> คือมันเป็นหมู่บ้านไงหมายถึงว่ามันไม่อึในบ้าน
แม็กมันเหม็นรู้ไหม
ไม่ใช่มันเขาเรียกมันจะ
เราเข้าใจ
ไม่หน้าบ้านจะมีร่องเขาเรียกร่องดิน
เหม็นหน้าบ้าน
ไม่ใช่มันเป็นร่องดินเป็นร่องดินแล้วคราวนี้แบบพอเราเริ่มมันก็เริ่มอึทั้ง
พูดถึงแมวแล้วคิดถึงหมาตัวเองเลยอ่ะ
ไม่ในสวนแล้วแบบมันน่ารักอะ
คิดถึงวอดก้าคิดถึงแม่
คิดถึงแม่
มันแล้วอยู่กับมันคือถ้าเลี้ยงแมวจริงอ่ะจะรู้ว่า มันคุยกับเราได้
แม่
เลี้ยงแมวจริง
แมวมันทำ
คิดถึงแบบคิดถึงอะ
แมวมันคุยรู้เรื่องแต่หมามันอาจจะยังแบบมันจะเป็นเด็กมันเป็นเด็กหมา
อยากเอาวิดีโอให้ดูแบบบางทีแบบอยู่กับมันจนแบบน่ากลัวยิ่งน้ำแข็งอ่ะยิ่งอยู่กับน้ำแข็งยิ่งน่ากลัวถามเลยตอบได้แบบคือถามแล้วก็ตอบคือแบบ ไม่หมายถึงคือตอบภาษามันน่ะ อย่างเวลาแม่ชอบถ่ายวิดีโอสมมติแม่ถ่ายวิดีโอเงี้ย หางดูน้องหน่อยก็จะหันไปหาน้องเลีย เอาไม้ไม่พอมันก็จะเลียเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย แบบมันรู้เหมือนรู้สึกว่า มันจะ
ไม่ให้แม่บอกว่าเงี้ยวอะไรนะหิวข้าวแล้วลูก
เวลาแบบ เล่นกันมาแล้วมันรู้สึกว่ามันสื่อสารเราได้
ไม่ต้องอยู่กับคนตั้งแต่แบบแรกๆ
แต่หมาน้ำก็คุยกับน้ำรู้เรื่อง
น้ำหนักเสียงอะไรเงี้ยดูมันก็จะรู้ว่า
ใช่
คิดถึงหมามาก
แค่แบบเนี่ย ปี๊ บูมาแล้วตื่นน้ำตื่นมันรู้เลยนะว่าน้ำตื่น
อะไรอ่ะ
แบบเสียงคนในบ้านอ่ะมันจะเหมือนกันใช่ป่ะแต่น้ำมันจะรู้เวลาน้ำตื่นมันเคลียร์แบบพยายามเคลียร์ประตูแล้วทุกคนก็จะไม่
เชื่อว่า
อยากให้มันเข้าบ้านแต่มีน้ำ
มันจะแอบแบบไม่ชอบให้ใครมาแบบใหม่ๆ
มันเหมือนมันเข้าใจกัน
ยิ่งแบบว่าเข้าบ้าน
แล้วใครจะว่ามันก็ไม่สนใจ แล้วน้ำเดินไปไหนในบ้านมันจะเดินตาม
วอดก้าเดิน
เลี้ยวไปไหนมันจะเดินตาม เข้าไปเข้าห้องน้ำ อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
จริงมันก็นั่งแมวแม่ก็เฝ้าหน้าห้องน้ำ
แล้วน้ำเป็นคนไม่ชอบปิดประตูห้องน้ำเพราะมันแบบก็ที่บ้านแล้วน้ำก็จะดูว่าคนทำอะไร
นะอยู่ได้
ประตูห้องน้ำแล้วมันก็จะมานั่งพักนั่งอย่างเฉยๆมองหันหน้าออกไปมองคนข้างนอก พอเราเสร็จมันก็เดินออกไปมันก็รออยู่หน้าประตู แล้วไปไหนมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย
มันรู้นะหมาก็รู้
แล้วเวลามันเจออะไรอ่ะเล่นมันเห่ากลางคืนมันเห่าบ่อยมากนะพี่คือมันเจออะไรก็แรกๆเราไม่รู้เราก็จะด่ามันตีมันอย่าเห่าอีกนะแล้วแบบจนแบบคิดว่ามันคงจะมีอะไรจริงเพราะมันก็โตแล้วมันไม่ใช่หมาเด็กอย่างเงี้ย อ่ะ